ให้ดูพี่ตูนโอ้โห พระเจ้า นี่คือลายงานะ <laughs> คือหนักมากนะคะ ทั้งเหลืองทั้งแตกลายงานะคะ และไม่ได้มีปัญหาแค่แตกลายงานะคะ ไฟหน้าดับด้วยหนึ่งข้างนะคะ แต่ฝั่งนี้ติดนะจ๊ะ และให้ดูนี่ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บคืออะไรพี่ตูน นะคะไฟหน้าข้างนี้ก็เริ่มไปแล้วนะคะพี่ๆและ
Some better place, and I miss you. Like the deserts miss the rain, and I miss you, yeah.
มาส่งมอบกับอีกหนึ่งผลงานนะคะสำหรับเจ้า Lexus นะคะ IS 250 นะคะ ซึ่งเคสนี้นะคะ มาเมื่อช่วงเย็นนี่เองพี่ตูนนะคะ แต่ตอนนี้คือเราเสร็จเรียบร้อยนะคะเพราะลูกค้ารอรับรถอยู่นะคะ คือเคสนี้นะคะ ปัญหาหลักๆก็คือโคมไฟหน้าแตกลายงานะคะ แล้วก็ปัญหาไฟหน้าใช้งานไม่ได้หนึ่งข้างนะคะ ตอนนี้คือสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ คือทั้งในเรื่องของโคมใสไฟหน้ากลับมาใช้งานได้ตามปกติและที่สำคัญคือไฟหน้าสว่างเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ มาเริ่มต้นกันที่การฟื้นฟูนะคะ สภาพโคมนะคะ น้องข้าวหอมพยายามไลฟ์พยายามพูดให้พี่ๆนะคะ ศึกษาข้อมูลไว้นะคะ คือฟื้นฟูนะคะสำหรับการฟื้นฟูนะคะ มีทุกที่นะคะ ฟื้นฟูที่ไหนก็ได้ แต่ปัญหาคือฟื้นฟูแล้วหายจริงไหมนะคะ กับการที่พี่ๆเสียเงินแล้ว ได้งานที่โอเคไหมหรือมีคุณภาพไหม อันนี้แหละปัญหาหลักๆนะคะ เสียเงินแล้วนะคะ ถ้าได้งานที่ไม่ได้คุณภาพ พี่ๆก็จะไปเสียทำไมนะคะ ก็ต้องเช็คกันนิดนึงนะคะ ก่อนเข้าใช้บริการที่ไหนก็ตาม มีหลักแหล่งจริงหรือเปล่า มีหน้าร้านจริงหรือเปล่านะคะ เช็คตอนหลังทำดีที่สุดว่าหายจริงหรือเปล่าแบบที่ DK เรานะ ก่อนและหลังทำมี before after ชัดเจนนะคะ และให้ดูตอนเสร็จนิดนึงพี่ตูน ตอนมาเป็นไงพี่ตูน จำแทบไม่ได้นะคะ คือทั้งเหลืองทั้งแตกลายงานะคะ แต่ตอนนี้ก็คือใสมากเหมือนเบิกโคมใหม่เลยนะคะ มาพี่ตูนให้ชมนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราทำการฟื้นฟูไปนะคะพี่ๆให้ดูสภาพโคม คือใสแบบใสมากนะคะ ไม่ได้เบิกตัวโคมใหม่นะจ๊ะ เพราะว่าราคาโคมก็คือไม่เบานะจ๊ะ ราคาแรงอยู่นะคะ ใช้การฟื้นฟูนะคะ นวัตกรรมใหม่จากทาง DK เรานะคะ ให้ดูอีกหนึ่งข้าง โอ้โห ความใสคือใสแบบทะลุจอจริงๆนะคะพี่ๆคือหลังจากที่ฟื้นฟูนะคะ ไปจากทาง DK คือหายขาดจริงๆนะคะลายงาหายแล้วมาเช็คไฟหน้ากันนิดนึงนะจ๊ะ พี่ดิมเปิดไฟหน้าค่ะ นี่นะคะคือถ้าเดิมๆตัวไฟหรี่ก็จะเป็นสีส้มนะคะนี่น้องข้าวหอมก็ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่แล้วนะคะรถก็ดูใหม่ขึ้นนะคะและตัวไฟหน้านะคะให้ดูตัวเลนส์นิดนึงคือใสมากนะคะก่อนมานี่คือเขม่าเกาะเต็มนะคะและให้ดูแสงไฟหน้านิดนึงพี่ตูนนะคะยิงไปฝั่งตรงข้ามเลยทีเดียวนะคะให้ดูเลยสำหรับชุดหลอดไฟหน้านะคะเป็นตัว LED นะคะคือสว่างมากๆนะคะพี่ๆให้ดูเลยโอ้โหคือแบบ ครบนะคะก็คือใช้กลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะคะก็ฝากถึงพี่ๆนะคะทุกท่านที่ใช้รถอยู่นะคะก็ ฝากเช็คข้อมูลนิดนึงก่อนเข้าใช้บริการนะคะเพื่อเป็นผลประโยชน์กับพี่ๆเองนะคะน้องก็หอมไม่อยากให้โดนหลอกนะคะซึ่งร้านที่ทำเกี่ยวกับระบบไฟมีเยอะมากแต่ปัญหาก็คือ เข้าไปแล้วหรือเข้าไปใช้บริการแล้วได้งานที่คุณภาพตามที่เราต้องการหรือเปล่าหรือเสียเงินไปแล้วคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์หรือเปล่านะคะนี่เช็คให้ดีนะคะแล้วก็สำหรับพี่ๆนะคะที่มีปัญหาโคมไฟหน้าแตกลายงานะคะ daylight เหลืองไหมนะคะหรือแม้แต่ไฟหน้าไม่สว่างนะคะเข้ามาได้เลยนะคะที่ DK สาขากาญจนาภิเษกซอย 9 นะคะหรือโทรหาป่าเดียเขานะคะที่เบอร์ 0844574574 นะคะย้ำนะคะว่าต้องเบอร์ป่าเดียเบอร์เดียวเท่านั้นนะคะหรือโทรหาป่าเดียเขาไม่ติดนะคะเข้ามาพบกับน้องข้าวหอมได้อยู่ตลอดนะจ๊ะอยากให้พี่ๆสำรองคิวโทรจองคิวกับป่าเดียเขาก่อนที่จะเข้ามาใช้บริการนะคะเพราะว่าอะไรหนึ่งคือเวลาพี่ๆจองคิวแล้วเข้ามาเพื่อที่จะได้ทำเลยแต่ถ้ากรณีที่ลูกค้าไม่จองคิวเข้ามาหน้าร้านนะคะก็คือจะรอนานนิดนึงนะคะทางทีมงานเราก็เกรงใจไม่อยากให้ลูกค้ารอนานนะคะโอเคสำหรับเคสงานวันนี้พร้อมส่งมอบนะคะพี่ต้นตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว
4 ทุ่มแล้วค่ะ
4 ทุ่มแล้วนะคะก็พร้อมส่งมอบแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ